ต้องเตรียมก่อนไม่เตรียมเลย
เอานะครับวันนี้ก็ มีเป็นงานวงล้อทั้งนั้นเลยนะครับ วงล้อ ดัดซะจนมืองอเลยนะครับวันนี้ นี่ก็เป็นสีดำอีกคู่หนึ่ง กำลังดัดก็สีม่วง แต่กองทัพมันต้องเดินด้วยท้อง นั่น
นั่งรอนั่งรอจนอิ่มอะ
อ้าว อ้าวนั่นใครเนี่ย ทำไมมันอย่างนั้นล่ะมันกินมันกินอะไรนั่น
กินท่อมกินท่อม
แล้วแล้ว
เมื่อคืนแม่งไม่หลับไม่นอน
ไม่ใช่ก็มาแต่ดู
เออไม่
ติ๊กต็อก
เออแล้วแล้ว
เกียจนอน
เนี่ย
มันดูถึงกี่ทุ่ม
ตีหนึ่งอะ ตื่นมายังไม่นอนเลยไม่รู้นอนตอนไหนก็ไม่รู้ตีสองมั้งนี่
ตีสอง
<laughs> เดี๋ยวพลังใบพลังใบ นี่แหละพลังใบ
มันกินปลาแล้วแล้วตกลงน้ำมันกินนี่คืออะไรกันเนี่ย
อะไรกินน้ำอะไร อ๋อโอ๊กไอ้ทอมสมมั้งนี่
แล้วตกลงมันกินใบกระท่อมจริงไหม
โค้กผสมอะไร
นี่
ฮะโค้ก
เอ๊ะ
เคี้ยวหน่อย
ผสมใบกระท่อมหรือเปล่า
เอ๊ะตกลงเองกินจริงไหมไม่ต้องอายหรอกกินจริงไหม
ไม่ได้กิน
อืม
<laughs> แล้วทำไมไม่นอน
เออ
ก็บอกว่าแต่ดูติ๊กต็อก
นึกว่าโค้กผสมใบกระท่อม
ทีหลัง ทีหลังเองอย่ากินนะ ถ้าจะกินต้องเอามาแบ่งที่นี่ด้วย <laughs> กินไปแล้วเป็นยังไงใบกระท่อมยังไม่เคยลองเลย
เออบอกได้รสชาติ
บอกมาเลย
ขมไหม
<laughs> ให้พูดตามความเป็นจริงว่ากินแล้วมัน
เออไม่มีใครว่าอะไรหรอก
มันหวานหรือมันขมหรือมันฝืดลองว่ามาสิเอา
เอาบอกสิจะได้ลองชิมดู
เร็ว มันรู้สึกยังไง
เดี๋ยวต้มมาฝากบ้าง
ไม่เอา
<laughs>
ก็บอกไม่กินพอดี
เออ
บอกว่าไม่ ไม่กินแต่กิน
อ่านะครับ วันนี้ก็ ช่างบุญหอก็จะลดน้ำหนักได้เลยนะครับเพราะ วันๆนะใส่แต่ซีลวดกับวงล้อ แต่จะลดได้ยังไงนะครับน้ำตาลอยู่ใกล้ๆเนี่ย
วันนี้ตอนเช้าหมดไปแล้วสามจาน
อืม
แต่ตอนเที่ยงยังไม่กิน
แกงงหรือเปล่า
อ่าท่านหลวงปู่ฤาษีมามาเยือนครับวันนี้ มาเยือนถึงถิ่น อ่าดับเครื่องก่อนภาคไม่ดังเลยปิด หลวงปู่ได้พาหนะคู่ใจใหม่นะครับ ปกติในตำนานเขามีแต่ขี่ม้าและก็ม้านิลมังกรต่างๆนานานะครับแต่
อันนี้มันเป็นม้าเหล็กแล้วแต่ก่อน
ครับแต่ในเมื่อ
แต่ก่อนเข้าควายไถนาเดี๋ยวนี้มันมีควายเหล็กเลยไหม
แต่ในเมื่อมันมาถึงยุคนี้ ในเมื่อฤาษียุคนี้จะให้ไปขี่ม้าขี่ได้ยังไงใช่ไหม ยุครถเราก็ต้องขี่อะไรครับ
ถูกต้องปัญญาเป็นเลิศ
นู่นถูกต้องครับโอ้ฤาษีว่าอย่างนี้ ฤดูรถเราก็ต้องขี่รถ ถ้าเราเกิดเมื่อหลายร้อยปีที่แล้วก็ต้องขี่ช้างขี่ม้า
ไม่ถ้าพระฤาษีขี่รถไม่เป็นนี่ครับว่าด้อยปัญญา
ใช่
นะ อ้าวจริงนะ
ฉะนั้น นะครับสรุปก่อนนะครับ
ต้องเดินใช่ไหม
ถูกต้อง
ฉะนั้น ฤาษีนะครับก็เป็นผู้ทรงศีลแต่ว่าถ้าไปธุระทางไหนแล้วให้แต่ท่านเดินนะครับไม่ไหวนะครับเพราะว่าลาดยางเดี๋ยวร้อนแดดก็ร้อน ขอให้ท่านใช้รถนะครับ แต่ไม่ธรรมดาครับวันนี้หลวงปู่จะยกล้อโชว์ผมสักหน่อยได้ไหมครับนี่ พร้อมไหม
โบอยากรอ
เย้ๆ
จะดูไหมจะดูไหมยกล้อ
เอา ใส่ขัดเอาเดี๋ยวแล้วปู่จะยกล้อโชว์เดี๋ยวผมจะขยายก่อน
ตาดูให้ดีนะยกล้อให้ดู
ตันตานเหมือน อ่ะง่าย <laughs> ยกล้อ
อ่าเห็นไหม
เออแจ๋วเลยครับแม
อ่า
่
เดี๋ยวหาว่าพระฤาษีไม่แน่
สุดยอด แน่
ยกล้อแล้ว
ครับพอดีได้ยานพาหนะใหม่นะครับรู้สึกว่าสวยนะคันนี้
เข้าป่าลุยป่าลุยดง
แล้วจะทำเชิงวิบากเนาะเพราะว่าฤาษีต้องเข้าป่าพงไพรใช่ไหมครับ
ป่าสมุนไพร
อ่าโอเคอย่างนั้นก็ เดินทางปลอดภัยครับ
ไม่ไม่หรอก
อ่าครับเป็นเรื่องปกติตามยุคตามสมัยครับ
ไป มันแบบแบบ
และแล้วก็ค่ำจนได้เนาะ
ครับผม
เออดูสิครับเครื่องมือ ก็ อะละอะลายไปหมดแล้ว
เอาให้ขึ้น ไปทำไม
จะเอาอะไรไป เออ
เอาไปทำบ้องนะ หลังใบไม่พอ
นะครับ
เป็นสายควันนี่
ครับครับครับผม
เฮ้ยหน่อย
นะครับดูดูครับวันนี้ก็ ช่างสองคนนะครับกับช่างบุญหอสองคนก็ เหนื่อยเลยนะครับดูโดยเฉพาะตัวนี้เหนื่อยที่สุดเลยนี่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 
ไม่ต้องไปหรอกอยู่นี่แหละ จะอยู่จริงๆนะนี่
เฮ้ยจับมันไว้นี่เลย
เอ้ยใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยช่วยเก็บเครื่องมือด้วยตั้งเยอะแยะเลยเฮ้ย มานี่มานี่มานี่นี่เอาเอามาจับไว้เลยเร็ว เฮ้ยอยู่นี่ มามามาเราก็จะได้คนช่วยเก็บเครื่องมือหนึ่งคนนี่มามาอยู่นี่มา